สวัสดีครับ เรียนท่านประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธี ท่านยุติกาอิศรางกูรณอยุธยาอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ท่านพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากร ท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ท่านเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย สื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ภายในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ ผมศุภชาติสุภเมธีนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ And now we would like to welcome Mister ประสบเรียงเงิน Permanent Secretary of Culture, and also we extend to warm welcome to Missus Yutika Isarangkun Na Ayutthaya, Director of General of the Department of Cultural Promotion, Mister Panobut Chantarachot, Director General of the Fine Art Department, and we welcome everyone to present National Thai Language Ceremony twenty twenty-five in the main hall Thailand Cultural Center, and we watching via the Facebook Live broadcast on the Department of Cultural Promotion. I'm Supachart Suphamethi, uh, serving for M C today. วันนี้นอกจากการติดตามรับชมในหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เรายังมีการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านในช่องทางของ Facebook Live เพจของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับชมและก็ติดตามบรรยากาศในวันนี้กันได้ด้วยนะครับก่อนนะครับ โดยลำดับแรกเราจะเป็นการมอบให้แก่ผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยครับ ซึ่งมีสถานเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่นะครับที่ส่งคลิปเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาไทยเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่งด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมีตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยเข้ารอบเข้ารับมอบเกียรติบัตรทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกันนะครับ And next I would like to invite to present certificate to the representative from the embassy which participate the activity to promote the Thai language. And this year there are twenty-five embassy who join the promotion activity, but there are ten representatives from the embassy who will proceed to the state. ผมเรียนเชิญตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูตนะครับ ทั้ง สิบ แห่งนะครับ บันทึกภาพร่วมกันในช็อตแรกวันนี้เรามี ห้าช็อตด้วยกันนะครับ ห้ากลุ่มด้วยกันนะครับ The first set of the photo will be to the executive and the representative from the embassy. สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปวิดีโอเต็มๆนะฮะ ก็เข้าไปดูได้นะครับใน Facebook ของกระทรวงวัฒนธรรมครับ รวมถึงใน YouTube นะครับของสำนักสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะฮะ ก็จะเป็นแบบคลิปยาวเต็มๆเลยนะครับ มีครบทุก สถานเอกอัครราชทูตเลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับเป็นยังไงครับสนุกไหมครับ โอ้โห ไม่สนุกได้ยังไงเรามีศิลปินระดับ เพชรในเพลงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาขับขานบทเพลงให้ได้รับฟังกันนะครับก็ถือว่าวันนี้ทุกๆท่านได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วม สืบสานเรื่องราวของการใช้ภาษาไทยให้อย่างถูกต้องนะครับก็เป็นว่าในนามของกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมและกรมศิลปากรนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านกันด้วยนะครับที่วันนี้มา ร่วมงานวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรบมือให้กับตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ วันนี้กิจกรรมเรายังมีด้านหน้าอีกนิดหน่อยนะครับเผื่ออยากให้ทุกท่านได้บันทึกภาพนะครับเพื่อจะลงโซเชียลมีเดียนะครับฝากใส่แฮชแท็กวันภาษาไทยด้วยนะครับฝากใส่แฮชแท็กไปด้วยจะได้เป็นการสื่อสารเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปในโซเชียลมีเดียในพื้นที่ของทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมเต้ยศุภชาติสุภเมธีนะครับก็หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ